อยู่กับธรรมชาตินะ ธรรมชาติทำให้เราหล่อขึ้น ใช่ เนี่ย ดูดิ สปอตไลท์ ธรรมชาติทำให้เราหล่อขึ้น ทำให้เราเฟี้ยวขึ้น ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เสียงดังจัง หรือว่ามีผี มีผีหรือเปล่า มีผีหรือเปล่า ยู เอฟ โอ มีไหม สัตว์ประหลาดมีไหม กอริลลาบุกโลกมีไหม ไม่มีนะ ไม่เป็นไร โอเค เวลาอยู่กับธรรมชาติแล้วก็จะเพ้อเจ้อไปเรื่อยนะ คิดถึงผู้หญิง คิดถึงผู้หญิง เป็นไง เท่ปะ เท่ปะ ธรรมชาติดีดีอ่ะ I like I like it บางทีเราก็มีคนที่เราชอบ แล้วเราก็คิดถึงเขาเสมอ Always.